สวัสดีครับผมวันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับเต็นท์รถมือสองหรือว่าลูกค้าที่ขับเชฟโรเลตตัวเก่าอยู่นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ลงไปตอนนี้ไฟแนนซ์เขาไม่รับจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับน่าจะรับจัดปี สองพันสิบสาม ขึ้นนะซึ่งส่งผลกระทบกับเต็นท์รถมือสองอย่างมาก ใครที่ถือเชฟโรเลตตัวนี้อยู่ก็ถือว่าเจ็บตัวครับ ต้องขายเงินสดอย่างเดียวเท่านั้นต้องหาขายเงินสดอย่างเดียว นี่ไอ้เสียมก็โดนไปคันหนึ่งครับ นี่ต้องขาย สองแสนกว่าบาทขายเงินสด ดีนะ ตัวพวกนี้ปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะมี ยี่สิบ สามสิบ คัน แต่โดนตัวเก่าไปคันหนึ่งนะคันนี้ต้องขายเงินสดครับ แจ้งข่าวพี่น้องที่ขับเชฟนะว่าต้องซื้อปี สิบสาม ขึ้นนะนะหรือว่าใครขับเชฟตัวนี้อยู่ ถ้าจะรีไฟแนนซ์หรือจะจัดไฟแนนซ์นั้นแนะนำให้เอาเล่มไปเข้าตามบ้านเอานะครับนะพวกเอ่อเงินติดล้อหรือว่าเข้าแถวแถวๆไอ้ไอ้สินเชื่อตามบ้านเอา แต่ว่าธนาคารของเกียรตินาคินเขาไม่รับจัดแล้วนะครับสำหรับเชฟโรเลตปี สองพัน ต่ำกว่าปี สองพันสิบสอง